คุณผู้ชมครับ สิ้นสุดทุกกระแสข่าวลือและการคาดเดา ในที่สุดทีม Mercedes-AMG F1 ก็ได้ประกาศยืนยันอนาคตของทีมอย่างเป็นทางการ George Russell และ Andrea Kimi Antonelli จะผนึกกำลังกันเป็นคู่หูนักขับสำหรับฤดูกาล 2026 นี่คือเสียงปืนที่ดังขึ้นเพื่อประกาศเปิดฉากยุคใหม่ของ Silver Arrows อย่างแท้จริง เป็นการปิดฉากยุคสมัยของ Lewis Hamilton อย่างสมบูรณ์ และเป็นการเริ่มต้นรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งประวัติศาสตร์ของวงการฟอร์มูล่าวัน ความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของการประกาศครั้งนี้มีมากกว่าแค่การยืนยันรายชื่อนักขับ แต่มันคือการวางรากฐานอนาคตทั้งหมดของทีม เพื่อรับมือกับสมรภูมิ F1 ยุคใหม่ที่ทุกทีมต้องเริ่มต้นจากศูนย์ การตัดสินใจยึดมั่นในเด็กปั้นจากโครงการเยาวชนของตนเองทั้งสองคน สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาว และความพยายามที่จะสร้างเสถียรภาพในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน นี่คือการตัดสินใจที่เฉียบคมเพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ หรือเป็นการเดิมพันที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงของทีม Silver Arrows เพื่อหาคำตอบเราต้องเจาะลึกลงไปในเหตุผลเบื้องหลังแถลงการอย่างเป็นทางการของทีม เพื่อทำความเข้าใจเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ Mercedes ต้องการสื่อสารต่อสาธารณชน การวิเคราะห์แถลงการอย่างเป็นทางการของทีมถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ซึ่งเผยให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างภาพลักษณ์แห่งความมั่นคงและความพร้อมสำหรับอนาคต Toto Wolff หัวหน้าทีมได้สรุปสาระสำคัญของการตัดสินใจครั้งนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า การยืนยันรายชื่อ 2 นักขับของเราไม่ใช่เรื่องว่าจะทำหรือไม่ทำแต่เป็นเรื่องของเมื่อไหร่มากกว่าคำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในตัวนักขับทั้งสอง ซึ่งต่างก็เป็นผลผลิตจากโครงการเยาวชนของทีมเอง เพื่อให้เห็นภาพความสมดุลของคู่หูนักขับคู่นี้ชัดเจนขึ้น เราสามารถเปรียบเทียบโปรไฟล์ของทั้งสองได้ดังนี้ George Russell อายุ 27 ปี ประสบการณ์ F1 เข้าสู่ปีที่ 8 ในฤดูกาล 2026 จำนวนชัยชนะ 5 ครั้ง คิมิ แอนโทเนลลี่ อายุ 19 ปี ประสบการณ์ F1 เข้าสู่ปีที่ 2 ในฤดูกาล 2026 สถิติที่น่าจดจำคือได้เป็นนักขับอายุน้อยที่สุดติดอันดับ 3 ที่ขึ้นโพเดียม น้ำเสียงของแถลงการมุ่งเน้นไปที่การสร้างภาพลักษณ์ของคู่หูที่แข็งแกร่ง และการมองไปข้างหน้าสู่ความท้าทายครั้งใหญ่ในปี 2026 ซึ่งเป็นยุคใหม่ของ F1 อย่างแท้จริง การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสัญญา แต่เป็นการส่งสารถึงคู่แข่งและแฟนๆว่า Mercedes มีแผนการที่ชัดเจนและพร้อมแล้วสำหรับอนาคต แต่ความท้าทายที่แท้จริงนั้นอยู่บนบ่าของนักขับทั้งสองคน หัวใจสำคัญของกลยุทธ์ของ Mercedes คือการสร้างสมดุลระหว่างประสบการณ์และความสดใหม่ ซึ่งนักขับทั้งสองคนต้องแบกรับบทบาท และความกดดันที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากการจากไปของตำนานอย่างลิวิสแฮมิลตัน บทบาทผู้นำทีมคนใหม่ก็ได้ตกเป็นของจอร์จ Russell อย่างเต็มตัว ประสบการณ์ของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่ทีมต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการพัฒนารถที่ไม่ได้ลุ้นแชมป์ได้หล่อหลอมให้เขามีทักษะด้านเทคนิค และความเข้าใจในพลวัตของรถยนต์อย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ในช่วงเวลาที่ทีมต้องพัฒนารถภายใต้กฎใหม่ทั้งหมด Toto Wolff ได้กล่าวยกย่อง Russell ว่าเขาสามารถ outshine เพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งเป็นการย้ำเตือนถึงความพร้อมของเขาในการแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ขึ้น อย่างไรก็ตามความกดดันที่ Russell ต้องเผชิญนั้นมหาศาล เขาไม่เพียงแต่ต้องทำผลงานส่วนตัวให้ดีที่สุดเท่านั้น แต่ยังต้องเป็นแกนหลักในการนำพาทีมกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ และทวงคืนบัลลังก์แชมป์โลกให้ได้ คิมิ แอนโทเนลลี่คือหนึ่งในพรสวรรค์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการมอเตอร์สปอร์ต แต่ฤดูกาล rookie ของเขานั้นเรียกได้ว่ามีทั้งช่วงเวลาที่โดดเด่น และช่วงเวลาที่ท้าทาย เขาได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันน่าทึ่งด้วยการคว้าโพเดียมที่แคนาดา และจบใน 5 อันดับแรกที่บากูและสิงคโปร์ แต่ก็ต้องเผชิญกับช่วงที่ฟอร์มตกระหว่างการแข่งขันในยุโรป สิ่งที่น่าประทับใจคือทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่เกินวัยของเขา โดยแอนโทเนลลี่ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า เขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นตัวแทนของแฮมิลตัน แต่ต้องการสร้างเส้นทางและความสำเร็จในแบบของตัวเอง การตัดสินใจของ Mercedes ที่จะเดิมพันกับดาวรุ่งคนนี้โดยตรง สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างสูงในพรสวรรค์ของเขา และยังบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของ Mercedes ที่ต้องการควบคุม และหล่อหลอมดาวรุ่งคนใหม่ ภายในระบบของทีมโรงงานโดยตรง ซึ่งต่างจากแนวทางที่เคยใช้กับ Russell อย่างสิ้นเชิง แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงว่า เขาจะสามารถรับมือกับแรงกดดันในทีมระดับท็อปได้หรือไม่ แม้คู่หูนักขับคู่นี้จะดูแข็งแกร่งบนหน้ากระดาษ แต่ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ การที่ทีมจะตีโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปี 2026 ได้ดีเพียงใด บริบทของการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งประวัติศาสตร์ในปี 2026 คือการรีเซ็ตการแข่งขันทั้งหมด และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้การเลือกนักขับครั้งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่ออนาคตของทีม ทุกทีมจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ และความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็วจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ
การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของกฎปี 2026 ประกอบด้วย 1. เครื่องยนต์ เปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงเพื่อความยั่งยืน 100%ตัดชิ้นส่วน MGUH ที่มีความซับซ้อนและต้นทุนสูงออกไป ซึ่งเป็นการลดอุปสรรคทางวิศวกรรม และอาจช่วยปรับระดับสนามแข่งขันได้เครื่องยนต์ให้สูสีกันมากขึ้น เพิ่มกำลังจากพลังงานไฟฟ้าขึ้นเป็น 3 เท่า เพื่อสร้างสมดุลใหม่ระหว่างพลังงานไฟฟ้า และเครื่องยนต์สันดาป 2. ตัวรถและ Aerodynamics ตัวรถมีขนาดแคบและเบาลงเพื่อให้การแข่งขันสูสีและแซงกันได้ง่ายขึ้น ยกเลิกระบบ DRS ที่ใช้มาอย่างยาวนาน เปลี่ยนไปใช้ระบบอากาศพลศาสตร์แบบเปิดปิด ได้ทั้งที่ปีกหน้าและปีกหลัง นับเป็นการปฏิวัติการแซง ที่ให้นักขับมีอำนาจควบคุม Aerodynamics ของรถได้ตลอดรอบสนาม ไม่ใช่แค่ในส่วนที่กำหนด สำหรับ Mercedes นี่คือโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกัน ที่มีประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่งในการปรับตัวเข้ากับกฎใหม่ ดังที่เคยแสดงให้เห็นมาแล้วในยุคเทอร์โบไฮบริดปี 2014 ที่พวกเขาสามารถครองความยิ่งใหญ่ได้อย่างยาวนาน แต่ในทางกลับกัน ปัญหาด้าน Aerodynamics ที่ทีมเผชิญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามสำคัญ แม้ภาพลักษณ์ภายนอกที่ทีมนำเสนอจะดูมั่นคงและเต็มไปด้วยความหวัง แต่เบื้องหลังกลับมีเสียงกระซิบและข้อกังขามากมาย ที่ยังรอคอยคำตอบ แต่ในโลกของ F1 แถลงการณ์อย่างเป็นทางการมักจะเป็นเพียงแค่ฉากหน้า เบื้องหลังกระแสลมในแพดด็อกนั้น พัดพาเสียงกระซิบแห่งความกังขา และทฤษฎีที่ซับซ้อน ซึ่งอาจบ่งบอกถึงอนาคตที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น ประเด็นแรกที่น่าสนใจคือสัญญาที่คลุมเครือ ตามรายงานสื่อต่างๆ ที่ตั้งข้อสังเกตว่า เหตุใด Mercedes จึงไม่ระบุระยะเวลาของสัญญาที่ชัดเจนหลังปี 2026 การกระทำเช่นนี้ถูกมองว่าอาจเป็นการเปิดประตูทิ้งไว้สำหรับความเป็นไปได้ในการดึงตัว Max Verstappen มาร่วมทีมในอนาคต หาก Red Bull ไม่สามารถทำผลงานได้ดีภายใต้กฎใหม่ ซึ่งเป็นการสร้างความยืดหยุ่นเชิงกลยุทธ์ให้ทีม แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับนักขับปัจจุบัน นอกจากนี้ เสียงวิจารณ์จากชุมชนออนไลน์ยังสะท้อนถึงความกังขาในศักยภาพที่แท้จริงของ Mercedes ในยุคใหม่ เสียงวิจารณ์เหล่านี้สะท้อนถึงความกังวลร่วมกันว่า ความสำเร็จในอดีตของ Mercedes อาจไม่สามารถรับประกันอนาคตได้อีกต่อไป โดยเหตุผลหลัก 3 ประการคือ 1. ข่าวลือเรื่องเครื่องยนต์อาจไม่ใช่ทั้งหมด แม้จะมีข่าวลือว่าเครื่องยนต์ของ Mercedes จะดีที่สุด แต่ทีมลูกค้าอย่าง McLaren ก็จะได้รับเครื่องยนต์สเปคเดียวกัน และปัจจุบันหลายฝ่ายมองว่า McLaren มีศักยภาพด้าน Aerodynamics ที่ดีกว่าทีมโรงงานซะอีก 2. ทีมที่ไม่เหมือนเดิม มีความเห็นว่าบุคลากรสำคัญหลายคนที่มีส่วนร่วมในยุคที่ทีมครองความยิ่งใหญ่ ได้ย้ายออกจากทีมไปแล้ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถในการพัฒนาของทีม 3. ความไม่เชื่อมั่นในระยะยาว แฟนบอลจำนวนมากได้แสดงความกังวลว่า พวกเขาได้ยินคำว่าตอนนี้เราเข้าใจปัญหาแล้วมาหลายฤดูกาล แต่ทีมก็ยังไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างแท้จริง รอยร้าวและความกังขาเหล่านี้ได้สร้างความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่มั่นคง และนำเราไปสู่บทสรุปสุดท้ายของการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่นี้ การตัดสินใจของ Mercedes ในการเลือกจอร์จ Russell และ Andrea Kimi Antonelli คือการเดิมพันที่สมดุลอย่างยิ่งระหว่างประสบการณ์ที่พิสูจน์แล้วของ Russell กับศักยภาพแห่งอนาคตของ Antonelli นี่คือกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของสมรภูมิปี 2026 โดยหวังว่าการผสมผสานระหว่างความเป็นผู้นำและความสามารถในการให้ข้อมูลทางเทคนิคของ Russell จะช่วยประคองและดึงศักยภาพของดาวรุ่งพุ่งแรงอย่าง Antonelli ออกมาได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามความเสี่ยงยังคงมีอยู่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความคลุมเครือของสัญญาที่อาจเปิดช่องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ความท้าทายทางเทคนิคในการพัฒนารถให้กลับมาแข่งขันในระดับแนวหน้าอีกครั้ง และแรงกดดันจากคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่าง McLaren Red Bull และ Ferrari ที่ต่างก็พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในยุคใหม่ คุณหลักคิดว่าอย่างไร การจับคู่ครั้งนี้จะนำพาทีม Silver Arrow กลับสู่บัลลังก์แชมป์โลกได้อีกครั้ง หรือจะเป็นเพียงการเริ่มต้นของความท้าทายใหม่ที่ยากเย็นกว่าเดิม ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ